ฮัลโหลทุกคนมาพบกับ O-ORNNIE นะคะ วันนี้ O-ORNNIE ก็จะมารีวิว BTS Meal ซึ่งออนได้ทำการสั่งไปที่เรียบร้อยแล้วสั่งที่ McDonald's นะคะ เพราะเขาเพิ่งจะเข้ามาเมืองไทย
เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรอรับชมกันเลย
Smooth like butter เราจะมาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติของสองตัวนี้เป็นไง ดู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 หมดเวลาไม่ได้แลกกันพอดีนะคะ อันแรกนะคะเราจะมาชิมตัวนี้ก่อน ชื่อว่าเคนจังซอสนะคะ นี่ต้องเปิดอย่างระมัดระวังไปทางไหนอย่าให้ขาดอย่าให้ขาดจะเก็บไว้อุ้ยทุกคนมันแพบออกมา มันแพบมันแพบอ่ะลองชิมกัน
เป็นเผ็ดนิดๆเปรี้ยวนิดๆอืม โอเค ลองตัวต่อไปนะ อืม
ชื่อว่า Sweet Chili Sauce น่าจะเป็นเผ็ดเผ็ดหวานหวานๆนะคะ เหมือนดิฉันเราเล่น ลองจิ้มก่อนเออเออโอ๊ย
อืม ถ้าใครชอบแบบหวานๆออกเผ็ดน้อยๆอย่างเงี้ย อันนี้เลย แต่ชอบเมื่อกี้มากกว่าค่ะ อืม
อืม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 เลยเรื่องสองซอสเลย เนื้อมันก็จะเป็น
Smooth like butter นะคะนิดนึง อันนี้ like smooth like butter นะคะ ก็คือแบบ อันเนี้ยคือดี คือแบบว่าอ่ะ กล้องจับยังจับยังกล้อง อืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ออนด้วยนะคะ อามี่